ท่านด่ารัฐบาลได้ครับ ด่ารัฐมนตรีได้ครับ แต่อย่าดิสเครดิตประเทศตัวเองครับ ผมต้องกราบเรียนกับท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิก แล้วก็พี่น้องประชาชนตรงนี้ครับทำไมถึงเป็นงบประมาณที่ไปเสริมภาพลักษณ์ไปในเรื่องของการ PR ไปในเรื่องของการโฆษณา เพราะสิ่งที่ท่านพูดมาเมื่อกี้นี่แหละครับ ที่ผมอยากที่จะบอกว่าเราต้องลงทุนกับการที่พวกท่านดิสเครดิตประเทศ ท่านด่ารัฐบาลได้ครับ ด่ารัฐมนตรีได้ครับ แต่อย่าดิสเครดิตประเทศตัวเองครับ เมื่อกี้ท่านพูดมาจีนเทา รัสเซียเทา นั่นแหละครับ เขามองเราอยู่ครับ แล้วผมบอกว่านี่คือจุดประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าเสียใจ เสียใจที่ได้ยินคำนี้ออกจากปากผู้แทนราษฎร ต้องกราบเรียนว่าทำงานกันอย่างหนักจริง ๆ นะครับ แล้วก็จะบอกว่างบประมาณทุกเม็ดทุกสตางค์ทุกบาททุกสตางค์จะพยายามอย่างยิ่งครับ ที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ ภาพลักษณ์ของประเทศคือสิ่งสำคัญกราบเรียนตรงนี้เลยครับว่าพวกเราทุกคนต้องช่วยกัน ไม่ใช่ว่าปิดข่าวไม่ดีครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างทุกวงการมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี อย่าเหมารวมครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามา100 คนแน่นอนครับ มันจะมีคนไม่ดีอยู่บ้าง แต่เราก็ต้องแยกแยะ